สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวโซเชียลโผล่เตือนเจนนี่รัชนกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้จับมือกันและผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ซึ่งก็เพิ่งประกาศข่าวดีว่ามีบุตรไปและได้ช่วยกันทำมาหากินสร้างธุรกิจค้าขายซึ่งเป็นธุรกิจที่ได้สร้างขึ้นเพื่อบุตรสาวที่กำลังจะออกมาดูโลกกว้างอีกไม่นานสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตกับอดีตแฟนตำรวจหนุ่มหล่อยิวฉัตรมงคลสมแก้วซึ่งก็บอกเลยว่างานนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นั้นตื่นเต้นกันสุดๆซึ่งงานนี้ทางด้านคุณพ่อยิวฉัตรมงคลคอยดูแลเจนนี่รัชนกหลังตั้งท้องเป็นอย่างดีพาไปฝากครรภ์และดูแลซื้อของเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าอิจฉามากๆเลยทีเดียวและต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะไปไหนถ้าหากมีเจนนี่รัชนกก็ต้องมียิวฉัตรมงคลอย่างแน่นอนล่าสุดทางด้านยิวฉัตรมงคลร่วมงานศพคุณปู่พร้อมกับทางด้านภรรยาเจนนี่รัชนกที่อุ้มท้องไปด้วยโดยยิวฉัตรมงคลได้โพสต์ข้อความอาลัยเอาไว้ว่าอะไรยิ่งปู่จ้วนสมแก้วขอบคุณพวงหรีดจากค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นและรายการคุยแซบโชว์ด้วยครับหลังจากนั้นทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเสียใจด้วยนะคะคุณปู่ยังไม่ทันได้เห็นหน้าหลานเยยโดยงานนี้ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาเตือนอย่างมากมายหลังเจนนี่อุ้มท้องไปงานศพโดยมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาเตือนว่าคนโบราณถือห้ามคนท้องไปงานศพในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกฝ่ายเข้ามาบอกว่าไปได้แต่ต้องติดเข็มกลัดท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ